ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ squad นะครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟของ ยูเครนนะทุกคน เหมือนเดิมครับ เราเล่นใน role ของ Grenade Launcher เหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะว่าเราติดใจนะทุกคน เวลาระเบิดอะไรต่างๆนี่ผมชอบมาก เฮ้ยมึงเหนื่อยขนาดนั้นเลยเพื่อน <laughs> ทำไมมันค้างขนาดนั้นนะ <laughs> แค่วิดพื้นนะ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะทุกคน ฮือ
Чел, вылезь, пожалуйста, но я тут сидел, я забыл уже так.
ฮือ
Газу, газу, газу.
Я не знаю, все равно у меня форсаж опять соседи.
Четыре, блядь, краса.
อุ้ยทำไมรถมันคันเล็กกระจิตดิดจังวะ ไอ้รถหุ้มเกราะปืนระเบิดตัวเนี้ย เล็กนิดเดียวเอง เพิ่งมาเห็นนะเนี่ย มันปรับใหม่หรือเปล่า
Смелее.
โอ้ย มีติดปืนกลข้างบนด้วย อย่างเท่เลย อุ้ย ควรอะไรเยอะแยะขนาดนั้นวะน่ะ มันคือควรอะไรวะ อ๋อ ควรรถพวกหุ้มเกราะของเราเฮ้ยผมลืมชื่อรถ รถชนิด ชนิดรถแล้วอ่ะ ผมลืมจริงๆนะทุกคน แบบลืมจำไม่ได้เลย จำได้แค่ บี ที อาร์ แค่นั้นเอง <laughs> โอเค เราจะเข้าตีแล้วนะครับทุกคน ตำแหน่งเราเข้าใกล้ในการประทะนะ อาจจะมีการโดนยิงเกิดขึ้นบ้างนิดนึง ตอนนี้เราเข้าสู่ระยะการประทะนะครับ ซึ่งระยะการประทะนี่ประมาณร้อยเมตรข้างหน้านะทุกคน เรารอเพื่อนเราสร้างฮับเสร็จก่อนนะครับ แล้วเราค่อยจะบุกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวช่วยเพื่อนสร้างฮับก่อน ช่วยกันขุดเร็ว โอเค เราสร้างฮับเสร็จแล้ว เราน่าจะเข้าสู่การประทะได้นะทุกคน ซึ่งผมจะฟักอัพทุกสิ่ง ก่อนเข้าไปครับ เราจะสโมกปิดทาง เราจะไปนู่นนะครับ เราจะไปตึกข้างหน้านะ ฉะนั้นเราจะสโมกปิดทาง โอ้ มันเป็นปืนอะไรวะ นี่ผมไม่ถนัดใช้ปืนนี้เลยวะทุกคน ไม่ถนัดเลยวะ ทุกคนดูการเล็งของมันดิ ผมว่าปืนของไอ้นี่มันดูดีกว่านะ รัสเซียกับ ยู เอส นี่ ผมไม่รู้ว่าผมต้องเล็งยังไง ปืนระเบิดเนี่ย โอ้เพื่อน แตกสโมกปิดเลย แล้วก็พุ่งเข้าไป เข้าสู่ระยะปะทะนะครับทุกคน เดี๋ยวขอเปลี่ยนใส่กระสุนก่อน เราได้เตรียมพร้อมในการระเบิด แม่งบังที่หาย คิดถูกปะเนี่ย ที่ยิง
Появился как
ตอนนี้เราอยู่ในระยะการปะทะแล้วนะครับทุกคนแต่ผมยังไม่เห็นเลย บ้านหลังนั้นใช่ไหม รับทราบ
Мы сколько они кроют там.
รู้เรื่อง โอ้โหยิงติดอีกแล้ว เพื่อน
Слева еще дом.
คือในระยะ ของปืนยิงติดจริง
Второй этаж.
Раз.
ดิ
И первый.
อืม กระตุกเป็นช่วงๆเลยทุกคน กูถามจริง มันยิงมาจากตรงไหนอะ แล้วผมต้องหาตำแหน่งมันก่อนนะทุกคน
Нет.
ในบ้านปะอาจจะใช่อะ เราต้องยิงอัดบ้านวะผมว่า
Слева за забором.
แต่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะโอ้ยโดนข้างในเยอะ แต่ โอเคเราจะยิงอัดบ้านเม็ดสุดท้ายนะครับ
Осторожно, он слева за забор.
โอเค
Парни, не сидите в доме. Пушьте по стрелочке вот. Там врагов не так уж много.
squad lead เราบอกให้ push ซึ่ง แล้วก็ภาษารัสเซียเราฟังไม่ออกเลย แต่มีคำว่า push ฉะนั้นเราจะดันเข้าไปนะครับ
А он там прям впритык к дому.
Це не наш танк, ребята.
О, старина, иди сюда. ГП, ГП, ГП. Старичок, закинь в окно.
แสงแม่งแยงเข้าตาใช่ไหมพูดเลยเพื่อนไม่เข้าใจ
Вон, видишь дом, блядь, возле парка.
เฮ้ย
Вверх піднімися, вверх, вверх.
Аккуратно, впритык к забору.
อุ้ยเห็นปากกระบอกปืนพอดีทุกคน
Сейчас
เมื่อกี้ชุดคล้ายเพื่อนเราด้วยนะ โหยิงไม่อัดยิงอัดไม่เข้ายิงไม่อัดอะไรล่ะ โอเค เฮ้ยแม่งเคลียร์ระยะโคตรดีเลยอย่างชอบทุกคน
А?
นะครับ ไปเลยเพื่อน น่าจะโอเคแล้วผมจะดันเข้าไปเลยนะครับ
Парни в доме слева есть.
โอ้ยมีเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ด้วย
Можно
คือเขาขยันพูดกับผมมากเลยนะทุกคนแต่ ไอ้เหี้ยผมฟังไม่ออก <laughs> พูดอังกฤษใส่ซะด้วย
Чисто.
Так, не двигаться, не двигаться. Сюда, сюда.
น่าจะแปลว่าหยุดหยุดนะภาษารัสเซีย
Пойдем домой.
แล้วก็นิ้ว โอ้ย ตอนนี้เรากำลังยึดจุดได้ทุกคน เดี๋ยวผมจะค่อยๆวิ่งเคลียร์
Слева, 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 слева.
Сюда, сюда, сюда.
เอ๊ะตึกข้างหน้าเรามีคนเปล่าวะ นี่ไงเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่ามันมีคนหรือเปล่านะ ผมก็เลยเช็คแผนที่ดู
Ребята, дома где каски?
Тут метр точно.
รับทราบเพื่อนเพื่อนบอกตามมา นี่เดามั่วเลย โอ้ยศพกระเด้ง เอ้า นี่มันชุดเหมือนทหาร มันมันชุดเหมือนเราเลยนี่ แทบไม่ได้ต่าง มันไม่ใช่ตาลิบันเหรอ ผมนึกว่าเรากำลังบวกกับตาลิบัน โอ้ยไอ้เหี้ยหมอ โจ๊ะพึมพึมจังวะเพื่อน ทุกคนหมอโจ๊ะพึมพึมมาก โอเค เคลียร์ครับ ชั้นล่างเคลียร์
И с ними еще стрелок.
ตอนนี้เรากำลังยึดในส่วนของจุด
Можешь, пожалуйста, взять нашу соплю, загрузить ее и
แรกได้แล้วนะ ครับอันนี้เป็นโหมด Invasion นะทุกคน เดี๋ยวเราต้องรอยึดจุดนี้ได้นะครับ
подъехать
แล้วมันจะมีจุดถัดไปปรากฏขึ้นมานะ
на метку.
ไม่รู้ว่าเราเข้าเคลียร์ฮับของมันหรือยังนะครับ อ่า
Нет, by the way, ты ближе всего, ты ближе всего к, к, к сопле.
โอ้ย ชุดแม่งแยกแทบไม่ออกเลย
Возьми ее и за, загрузи и подъезжай к нам. На метку десятого.
Ладно, я тебе зараз підніму.
มันยิงมาจากข้างหลังเหรอ ทำไมเพื่อนเราตาย
Нет, прячь ее вот здесь вот.
อ้าว
Поставлю метку.
อ่า เพื่อนเพื่อน
Дай, будь ласка, дозвіл.
อ้าว ข้างบน ข้างบนคือทีมมันเว้ย
Медик.
โอ้โห ทุกคน เป็นไง การสเปรย์ของผม ไอ้เหี้ย ฉีด
Вроде одного бак.
ฉีดสยับเลย
Ой, что
ขออนุญาตไอ้นี่ก่อนครับ
Где они?
จะแตก ทุกคน เดี๋ยวเลือด เลือดตก ยางออกนะครับ โอเค เรายึดได้แล้ว
Все, ребят, все, все к сопле. Там на, на метке десятого.
เราเคลียร์ตรงนี้ได้ อย่างเอ่ย
На, на, на метке движения.
ตรงนี้เพื่อนน่าจะโฮไว้ให้แล้วนะครับ โอ้ย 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 <laughs> What the fuck
Он тут краевые присматривается, поэтому
นั่นมันตัวอะไรอะ
лучше не
Bro what the fuck
Все, мы дальше сами.
Меня пока подлечить. Вот хорошая идея.
เอ้ย หนอนมาแววทุกคน แล้วแม่งคานซะเร็วด้วย Thank you ทุกคนเพื่อนชุบแล้ว แล้วก็มีศัตรูข้างในนะครับ โอ้ยผมลั่นรัวมากเพราะว่าแม่งค้างด้วยเมื่อกี้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง ไม่รู้ทันเปล่ายิงไล่หลัง มันอยู่ในตึกนั้นนะเมื่อกี้มันยิงอ๋อ อาร์ พี จี ใส่ทีมเรา
Ты можешь отконтактировать соплю?
โห ปืนสั่นนะครับเพราะว่าเราเจ็บอยู่ทุกคน
Супер.
เราเจ็บอยู่นะครับแล้วก็มองไม่เห็นเลยเลย ผมเลยไม่รู้ว่ามันยิงมาจากข้างซอยหรือว่า ข้างในตรงนั้นโอ้โห ศูนย์เล็งเหี้ยมาก ผมจะขึ้นไปชั้นสองนะทุกคน มันมีอยู่แถวเนี้ยตัวหนึ่งเสียงปืนใกล้ๆเลยนะครับ โอเคภาพสีกลับมาแล้วเราต้องหาตำแหน่งมันให้เจอ เดี๋ยวรอมันยิงก่อน
Ребят, два, два человека с, с, соплю с лопатами. Зайдите.
ทุกคนเสียงไกลมากนะแต่ผมไม่แน่ใจอ๋อเห็นแล้ว โอเคดาวหนึ่งครับ
Еще один соплю
เอ๊ะ
с лопатой.
มีอีก
Сядьте.
ตึกนั้น กระสุนเหลือสามนัดแล้ว เฮ้ยไม่ใช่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 ตึกนั้น โอ้โหเลย
Зайди, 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 зайди.
เพื่อนเพื่อนกูเห็นตำแหน่งมัน เฮ้ย มึงรอดได้ไงอะ มันระยะไม่ถึงร้อยเมตรเหรอทุกคนโอ้โหยิงยากกว่าปืนรัสเซียอีกผมว่าปืนรัสเซียแม่ง ตำแหน่งแม่นกว่านะโอ้โหทุกคนกดไม่ลงพื้นนะครับเมื่อกี้ถ้าเราปืนธรรมดายิงน่าจะตายแล้ว มันไม่ตายจริงอะ อ๋อผมเห็นเคลื่อนไหว เห็นการเคลื่อนไหวอยู่แต่ยิงไม่ทันตรงนั้น โอ้ยกระสุนหมดยิงไม่ตาย เชื่อผมซักมากกว่าทุกคนผม so bad ผม so bad สุดๆเลยนะครับ ยิงก็ไม่โดน ปืนยิงระเบิดยิงก็ไม่ตาย อาลักกี้จัด แต่เรายึด gas station ได้แล้วนะครับ ตายปะวะไม่ตาย เดี๋ยวผมจะชาร์จเวลาที่มันตอนนี้มันน่าจะโดนผมน่าจะยิงโดนมันอยู่นะ แล้วผมจะ push เข้าไปเลยทุกคน เดี๋ยวเพื่อนเราน่าจะ cover ให้อยู่แล้วนะครับ เลยดันเข้าไปเลย มีข้างหลังอีก มันตายทุกคน เรายิงล้มนะครับ เปลี่ยนเป็น full auto โอเค ตาย ไอ้เหี้ยมึงย้ายมุมอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย โอ้โห มัน มันย้ายมุมที่เราไม่เห็นพอดีนะทุกคน ลัคกี้จัดเลยมึงนี่ ทำบุญมาด้วยเลยวะเพื่อน เดี๋ยวผมจะดันเข้าไปนะทุกคน เพราะผมเห็นตัวมาแล้ว แต่ผมไม่ระวังหลังไง คือเดินโง่ๆเลย ตายครับ วู้ เรานี่มัน เอ้ย กำลังจะบอกว่าเรานี่มันสุดยอดจริงๆ ไอสัตว์มีตัวซ้อนอีก เอ้ยผมอยากให้เขาพูดไปอ่ะ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนไม่ได้ยิงเหรอ ผมก็นึกว่าเพื่อนจะช่วยยิง สรุปไม่ใช่นะครับ แต่มีศัตรูอยู่แถวนี้นะทุกคน เราจะปรับเปลี่ยนเป็น Full Auto นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันวิ่งมาจากทางไหนนะ แต่ไม่ปลอดภัยชัวร์นะครับตรงนี้ มันอาจจะได้ยินเสียงเราเช็คเช็คเช็ค ขึ้นชั้นสอง เช็คเช็คเช็ค นี่เคลียร์นะครับ บ้านนี้เคลียร์แต่บ้านอื่น ไม่น่ารอด โอ้ไอ้เหี้ยผมตายไม่ไปเอาจริงตานี้ผมตายประมาณห้าหก หกตัว เกือบชนะแล้วครับ จี จี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ ก็ ยังจูนไม่ค่อยติดนะครับ ไหนขอดูสกอร์ดิ ไว้